อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 211 หลักธรรมแห่งเทพเจ้า เทวสถานหลังหนึ่งส่องแสงประหนึ่ง สร้างจากทองคำแท่งจำนวนมากอยู่ท่ามกลางแสงสว่าง ศักดิ์สิทธิ์อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ มันตั้งอยู่จุดที่ลึกที่สุดของเผ่าสายฝน ลำแสงลอยล่อง นี้เป็นดินแดนสำคัญของเผ่าสายฝนในโลกแห่งความจริง ที่นี่บูชารูปปั้นแห่งเทพเจ้าสายฝน ไอมงคลไหลล้นปกติไม่อนุญาตให้ผู้คนเข้าใกล้ จะมาที่นี่ก็ต่อเมื่อมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเกียรติของเผ่าสายฝนเท่านั้น บัดนี้ชายชรากลุ่มหนึ่งกราบคารวะไปทีละก้าว มุ่งหน้ามาอย่างเคร่งขรึม จริงจัง ทุกคนต่างก็เคารพเลื่อมใสอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ จนหน้าผากหลั่งเลือดแล้ว พวกเขากำลังกราบไหว้แสดงความเคารพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแก่รูปปั้นของวิญญาณบรรพชน ขณะเดียวกันก็เซ่นสรวงเครื่องเซ่น คนทั้งหมดกำลังอธิษฐานด้วยสีหน้าสุขุม เอาจริงเอาจังอย่างยิ่ง เทพเจ้าบรรพกาลตายกันไปหมดแล้วหรือไม่มีผู้ใดให้ความกระจ่างได้ บางทีอาจสิ้นชีพกันทั้งหมดฝังรากอยู่ในกาลเวลา เมื่อเข้าสู่ตำหนักจะมีรูปปั้นหิน เลือนรางอย่างที่สุด มองไม่เห็นรูปโฉมที่แท้จริง รูปปั้นสีทองแตกระแหงหม่นแสงสีสันลายพร้อย มีคนกล่าวว่าเทพเจ้าสายฝนสิ้นชีพในสงครามบรรพกาลไปเนิ่นนานแล้ว แต่เผ่าสายฝนก็ยังคงบูชาป้ายวิญญาณของเขา หวังอยากให้เกิดปาฏิหาริย์อาจมีสักวันที่เขาจะคืนกลับมา นอกเทวสถานสว่างไสวแต่ภายในกลับเก่าแก่เล็กน้อย ปรากฏกลิ่นอายโบราณทั่วทุกหนแห่ง ชาวสายฝนคุกเข่าลงคารวะพึมพำฟังไม่ได้สับเหมือนว่ากำลังสวดมนต์ สุดท้ายภายใต้การนำโดยบรรพบุรุษผู้หนึ่ง พวกเขาเปิดแท่นบูชาเล็กๆ หน้ารูปปั้นตรงนั้นมีไหใบเล็กตั้งอยู่ ดำทะมึนแต้มด้วยละอองฝน แกรก ไหถูกเปิดออกมีกลิ่นอายน่ากลัวพุ่งออกมาทันใด ดุจดั่งเทพเจ้าองค์หนึ่งถือกำเนิด ลำแสงเจิดจ้า ประหนึ่งดวงตะวันระเบิด ทำให้ทั่วตำหนักเก่าแก่สว่างไสว นี่เป็นกระดาษสีเหลืองน้ำตาล10 กว่าชิ้น ล้วนเป็นเศษเสี้ยวที่รวบรวมไว้ด้วยกัน พยายามทำให้เป็นหลักธรรมที่สมบูรณ์แผ่นหนึ่ง แต่ละชิ้นล่องลอยขึ้นมาดั่งดวงดารา เคลื่อนไหวดังคลืนครันให้ความรู้สึกกดดันอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ นี่เป็นหลักธรรมสุดท้ายที่เทพเจ้าสายฝนทิ้งไว้ให้ แต่เนื่องจากสาเหตุบางอย่างมันจึงแหลกละเอียดเสียแล้ว มันแบ่งออกเป็น10 กว่าชิ้น แต่ละชิ้นล้วนมีตัวอักษรต้องรวมเข้าด้วยกัน เท่านั้นจึงจะสามารถสำแดงให้เห็นว่า หลักธรรมนี้บ่งบอกความตั้งใจใดของเทพเจ้าในอดีต ชาวสายฝนตัวสั่นระริกแม้แต่วิญญาณก็กำลังสั่นเทาความน่าเกรงขาม เช่นนี้กลิ่นอายแบบนี้ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนร่างกายจะระเบิดกลายเป็นเครื่องเซ่นแก่เทพเจ้า สุดท้ายผู้อาวุโสท่านนั้นก็ร่ายคาถายาวท่อนหนึ่ง กระดาษเหล่านี้จึงค่อยๆสงบลงแสงสว่างจางหายอีกทั้งฝูงชนต่างก็ปาดข้อมือหลั่งเลือดหยดแล้วหยดเล่า พิสูจน์ตนว่าเป็นทายาทแห่งเทพเจ้าสายฝน หญิงสาวนางหนึ่งก้าวออกไปตาหลับสนิทมือเรียวงามดุจหยก ยื่นมือไปคลำกระดาษ10 กว่าชิ้น แล้วเลือกออกมาหนึ่งแผ่นกุมไว้ด้วยสองมือแล้วถอยหลังกลับไป นางคืออี้จื่อมั่วนั่นเอง หญิงสาวผู้มีญาณวิเศษ มีพลังหยั่งรู้อันมหัศจรรย์ ร่างกายขาวแวววาวดั่งหยกบริสุทธิ์อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ กลุ่มคนคาราวะด้วยความเลื่อมใส นำกระดาษที่เหลือเก็บเข้าไปในไหแล้ว ปิดอย่างแน่นหนาฝังลงในแท่นหิน ถอยออกจากเทวสถานโบราณอย่างเงียบเชียบ เอาล่ะ มันนี่ละหลักธรรมชิ้นนี้ของเทพเจ้าเขียนตัวอักษรฟันไว้ แม้จะไม่ใช่สังหารแต่ก็ยิ่งใหญ่มาก พอแล้วสามารถฟาดหัวศัตรูหน้าไหนก็ตาม ผู้อาวุโสหัวเราะเสียงดัง ตัวอักษรหนึ่งตัวสามารถอธิบายความหมายแห่งจิตตานุภาพของหลักธรรมแผ่นนี้ได้แล้ว ต้องสำแดงผลลัพธ์อันโดดเด่นเป็นแน่ สังหารศัตรูในโลกแห่งความว่างเปล่าให้สิ้น นำเข้าไปปกป้องให้ดีเมื่อใช้เสร็จแล้วต้องส่งกลับแท่นบูชาอีก เขาพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึมตักเตือนและกำชับอย่างจริงจัง ณโลกแห่งความว่างเปล่าในดินแดนสุขาวดีเผ่าสายฝน สงครามใหญ่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ศูนย์กลางค่ายกลถูกกระตุ้นมังกรเจียวเหาะเหินค้างคาววิเศษบดบังดวงอาทิตย์ นกยูงทะยานฟากฟ้าทายาทอสูรบรรพกาลมากมายพุ่งขึ้น ประหนึ่งร่างกายปรากฏกาย ค่ายกลของเผ่าสายฝนลึกลับและยิ่งใหญ่มากปิดล้อมสังหารเจ้าตัวเล็ก ทำให้เขาไม่อาจฝ่าวงล้อมออกไปได้ชั่วขณะ บวกกับอักขระของมือดีมากมายที่ปล่อยออกมาสุดกำลัง แม้คมดาบหักสถานโลกาก็ไม่อาจบุกเข้าไปได้ ในทางกลับกันเจ้าตัวเล็ก เปื้อนคราบเลือดเป็นจุดๆเขาสิ้นเปลืองพลังงานอย่างยิ่ง ดาบหักเล่มนี้ดั่งหลุมดำกลืนกินพลังปราณของเขาอย่างบ้าคลั่ง มองไม่เห็นจุดสิ้นสุด นี้เป็นดินแดนสวรรค์ที่ควบคุมขั้นบำเพ็ญ หากเป็นโลกความเป็นจริงไม่อยากคิดถึงผลที่จะตามมาเลย โชคดีที่เจ้าตัวเล็กเองยิ่งใหญ่พอตัว ของเหลวดุจลาวาสาย แล้วสายเล่าหลั่งไหลลงมาจากกลางนภา ไหลเข้าไปในกายของเขาเพิ่มเติมส่วนที่เขาต้องการ นี่ก็คือความเร้นลับของถ้ำสวรรค์ ช่วงชิงพลังแห่งฟ้าดิน เอ๊ะเขาเปิดถ้ำสวรรค์กี่แห่งกันนะค่อยๆเพิ่มจาก5แห่ง ตอนนี้ปรากฏขึ้น7แห่งแล้ว น่าจะยังซ่อนเร้นอยู่ในปล่องภูเขาไฟ นี่เป็นครั้งแรกที่เด็กเหลือขอเผยถ้ำสวรรค์ให้ผู้คนได้เห็น ภูเขาไฟลูกแล้วลูกเล่าลอยขึ้นหลังรินพลังฟ้าดิน หล่อเลี้ยงกายเนื้อที่ยิ่งใหญ่ของเขา ใช้จิตสำแดงไม่แตกต่างอะไรกับความเป็นจริงเลย ชายหนุ่มเจ้ากำเริบเสบสารนักไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำบังอาจล่วงเกินเกียรติแห่งเผ่าสายฝนเรา ต่อให้เทพเจ้าลงมาจุติก็ช่วยเจ้าไม่ได้ กลางดินแดนสุขาวดีชายชราผู้หนึ่งฉายแววตาเยือกเย็น เสียงที่ตะโกนออกมาดั่งสายฟ้าคำราม บริเวณชายแดนของโลกแห่งความว่างเปล่า ซากปรักหักพัง เรียงรายเศษกระเบื้องอันไม่สิ้นสุด ต้นหลิวสถานฟ้าต้นหนึ่ง ฝังรากกลางนภา บัดนี้เสมือนสัมผัสได้ก้านหลิวก้านหนึ่งขยับเบาๆ แสงเขียวแวววาวหลั่งไหล แต่สุดท้ายมันก็เงียบสงัดไม่ได้สนใจแต่อย่างใด กลางดินแดนสุขาวดีเผ่าสายฝน กลุ่มคนปรากฏตัวด้วยตนเอง เปิดค่ายกลสังหารกระดูกล้ำค่าทั้งหมด เก็บแสงสว่างเข้าไป มังกรเจียวกับนกยูงเหล่านั้นมาลายหายไปจนสิ้น เอ๊ะ เผ่าสายฝนจะทำอะไร เหล่าวีรชนต่างชะงักงัน เจ้าตัวเล็กหาได้สนใจโบกดาบทันทีฟาดไปข้างหน้าโอกาสอยู่ตรงหน้า แล้วเขาจะพลาดได้อย่างไร สังหารได้ก็จะสังหารทันที ทันใดนั้นแผ่นดินสั่นสะเทือนเผ่าสายฝนสั่นไหวรุนแรง กลิ่นอายน่ากลัวปะทุขึ้นส่งผลกระทบไปถึงผู้คุมระเบียบกฎเกณฑ์ของโลกแห่งความว่างเปล่า ทำให้ที่นี่เลือนรางและบิดเบี้ยว อะไรนะ นี่เป็นพลังปานใดกันเหมือนจะบรรลุถึงขีดสุด มีอานุภาพทำลายล้างกฎเกณฑ์ เผ่าสายฝนนำอะไรมากันแน่ใยจึงทำให้รู้สึกกระวนกระวายวิญญาณสั่นสะท้านเช่นนี้ เผ่าผู้กล้าขนลุกขนชันรู้สึกราวกับว่าระเบียบกฎเกณฑ์ของฟ้าดินผืนนี้จะเปลี่ยนแปลงไป ที่นั่นมีลำแสงสีเหลืองน้ำตาลปรากฏขึ้นประหนึ่งเทพเจ้าถือกำเนิดแล้ว กำราบ ชาวสายฝนตะโกนพร้อมกันพวกเขาใช้ใจคาราวะแหงนหน้ามองฟากฟ้า ที่นั่นมีกระดาษชำรุดสีเหลืองลอยขึ้น ปล่อยแสงขมุกขมัว ราวกับกำลังเปิดสวรรค์แยกแดนดิน นี่ก็คือหลักธรรมแห่งเทพเจ้าอย่างแท้จริง เหนือกว่ากระดาษไร้ตัวอักษรในเขาร้อยยอดอย่างมหาศาล นั่นเป็นเพียงภาพมายา นี่เป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่บันทึกจิตแห่งเทพเจ้าขนานแท้ ชริง เศษหลักธรรมชิ้นนี้ระเบิดสายฝนสีทองจำนวนไม่สิ้นสุดโปรยปราย ตกลงมาอย่างบ้าระห่ำมุ่งไปโจมตีเจ้าตัวเล็ก แย่แล้ว เวลานี้เด็กเหลือขอสะพรึงกลัวปราศจากความผ่อนคลายอีกต่อไป ขนลุกขนชันหันหลังวิ่งหนีทันที ด้านหลังปรากฏปีกคุนเผิงคู่หนึ่งทำให้ความเร็วของเขาพุ่งพรวดพราด เขาเหมือนกับแสงลอยกระเพื่อมและคล้ายกับเงาที่พุ่งผ่านไป สาวเท้าวิ่งอย่างบ้าคลั่ง ขณะเดียวกับก็ฟาดดาบหักไปด้านหลัง ขัดขวางสายฝนสีทองอันเนืองแน่นนั่น ตึง ต่อให้เขาเร็วกว่านี้ก็มีสายฝนสีทองโปรยปลายลงมาในละแวกใกล้เคียง ทำลายสรรพสิ่งสะเทือนทั่วสี่ทิศ เมื่อชนกับดาบหักก็ส่งเสียงครั้งสะเทือนแก้วหูทำให้แขนของเขาเริ่มชา ขณะเดียวกันแขนของเด็กเหลือขอก็ถูกลำแสงทะลวง เลือดหลั่งรินในพริบตา แม้จะเร็วกว่านี้ก็ไม่อาจเหนือกว่าสายฝนเหล่านี้ แน่นหนาเหลือเกินรวดเร็วอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ มาเยือนอย่างมืดฟ้ามัวดิน ข้าไม่ทนแล้วต่อให้แข็งแกร่งกว่านี้แล้วอย่างไร เจ้าจะฝ่าฝืนกฎของโลกแห่งความว่างเปล่าได้หรือ เหนือกว่าขั้นท่าสวรรค์ได้หรือ เมื่อเด็กเหลือขอถูกโจมตีจนบาดเจ็บก็คลุ้มคลั่งหันกลับมาทันใด เพราะเขารู้ว่าไม่มีทางเร็วกว่าสายฝนสีทอง ลุกลี้ลุกลนหนีเช่นนี้จะยิ่งบาดเจ็บได้ง่าย ตึง ตึง เขาสะบัดดาบหักฟาดฟันอย่างต่อเนื่อง โบกมันจนเป็นกังหันลม อักขระเต็มฟ้าสุดท้ายกลายเป็นท้องทะเลกว้างใหญ่ พื้นหนึ่ง ต่อต้านหลักธรรมแห่งเทพเจ้า ต่อให้แข็งแกร่งกว่านี้ก็ไม่มีทางเหนือกว่า10ถ้ำสวรรค์ต้องถูกควบคุมเป็นแน่ ตอนนี้ข้าไม่ด้อยกว่าเท่าใดนัก ทั้งยังมีดาบหักข้าไม่เชื่อหรอกว่าฟาดเจ้าไม่ได้ เด็กเหลือขอตะโกน เขาไม่ถอยแต่กลับรุดหน้าบุกเข้าไปด้วยความบ้าคลั่งอย่างสิ้นเชิง เนื้อตัวส่องแสงสุดท้ายเหมือนกับดวงไฟมหึมาเจิดจ้าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ดาบหักในมือของเขามีคราบเลือดสีดำ เลือนราง แวววาวมากยิ่งขึ้น ลำแสงทะลวงเมฆาฟาดไปยังแผ่นยันกลางฟ้าสูงไม่หยุด ส่งเสียงดังครั้งโจมตีอย่างต่อเนื่อง คนทั้งหมดนิ่งงันโดยเฉพาะชาวสายฝนหนังหัวชาเป็นระลอก ยายเด็กเหลือขอคนนี้จึงแข็งแกร่งปานนี้ นี่คิดจะต่อต้านจิตตานุภาพแห่งเทพเจ้าหรือ จิตตานุภาพแห่งเทพเจ้าไม่ใช่สิ่งที่คนต่ำต้อยเยี่ยงเจ้าจะต้านทานได้ เจ้ากำลังรนหาที่ตาย ชายชราผู้หนึ่งตะโกนลั่น เทพเจ้ากับผีน่ะสินอกจากเจ้าขัดบัญชาสวรรค์ได้ฝ่าฝืนระเบียบกฎเกณฑ์ของโลกแห่งความว่างเปล่าได้ หลุดพ้นจากที่นี่เหนือกว่าขั้นถ้ำสวรรค์มิเช่นนั้นหากคิดจะเก็บข้าเจ้าไปฝันเอาเสียเถิด เด็กเหลือขอตะโกนอย่างอำมหิต เขาทุ่มกำลังมากกว่าเดิม เพราะเขารู้ว่าหากผ่อนคลายคงต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย และสิ่งที่เขาพูดก็หาใช่คำลวงเทพเจ้ามาก็มีเพียงต้องฝ่าฝืนกฎของที่นี่จึงจะสามารถทลายการควบคุมได้ เขาเชื่อมั่นว่าเทพเจ้าสายฝนตายแล้ว อาศัยเพียงแผ่นยันชำรุดที่มีอยู่ไม่อาจเหนือธรรมชาติที่นี่ได้ มีเพียงต่อต้านอย่างรุนแรงจึงจะผ่านพ้นการสังหารครั้งนี้ได้ ข้ามันข้าจะฟาดเจ้าให้แหลก เด็กเหลือขอร้องโวยวายร่างกายส่องแสงปล่อยศักยภาพอันไม่สิ้นสุด ประสานเป็นหนึ่งกับดาบหักลำแสงคมดาบสถานฟ้าฟาด ฟันจนฟ้าดินสั่นสะเทือน ฟาดลงบนแผ่นยันไม่หยุดหย่อน คนทั้งหมดต่างตะลึงงันเจ้าเด็กนี่ช่างอำมหิตเหลือเกิน ไม่เกรงกลัวแม้แต่เทพเจ้าต่อต้านเช่นนี้ หมายฟาดหลักธรรมนั่นให้ทลายไม่กลัวเกรงแม้แต่นิด นี่มันสิบอสูรบรรพกาลหรือบ้าดีเดือดเหลือเกิน เขาบ้าไปแล้วหรือจึงคิดต่อต้านจิตตานุภาพแห่งเทพเจ้าเช่นนี้ เด็กเหลือขอคนนี้ผิดปกติกินเลือดไก่แปดเลิศรสหรือ ช่างใจกล้าบ้าบิ่นเหลือเกินไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้น คิดทะยานฟ้าแข่งฆ่าเทพเจ้า ผู้ชมศึกทั้งหลายต่างหมดคำพูดเขาช่างบ้าคลั่งเหลือเกินท้าทายจิตตานุภาพแห่งเทพเจ้า ร้องเอะอะโวยวายเหมือนกับคนป่าในยุคดึกดำบรรพ์ ชาวสายฝนก็ตกตะลึงหลักธรรมแห่งเทพเจ้าแผ่นหนึ่งไม่สามารถกำราบเด็กเหลือขอได้อย่างสิ้นเชิง แต่กลับกระตุ้นความดื้อรั้นและความอำมหิตของเขาแผดร้องเสียงดังแล้วพุ่งขึ้นสู่ฟ้าสูง หากเป็นผู้อื่นคาดว่าคงหมดอาลัยตายอยากไปนมนานแล้ว แต่เด็กเหลือขอกลับมีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ฮึกเหิม มีความกล้าหาญอันยิ่งใหญ่ในการบุกทะลวงฟากฟ้าไปเผชิญหน้ากับเทพเจ้า จิตใจไร้ความหวาดกลัว บังอาจสังหารข้าข้าจะกินเจ้าเสีย เด็กเหลือตะโกนลั่นทุ่ม สุดความสามารถนอกร่างกายมีแสงวิเศษลุกไหม้ การเป่าประกาศเช่นนี้ทำให้ฝูงชนตะลึงงันอีกครา เขาไม่เหมือนมนุษย์เลย แม้แต่นิดใหญ่มีปฏิกิริยาและความคิดเช่นนี้ แตกต่างจากคนทั่วไป ผู้คนต่างคิดในใจว่าเจ้าเด็กนี้ต้องไม่ใช่มนุษย์แน่นอน ตุ้ม แผ่นยันกลางนภาส่องแสงปรากฏคำว่าฟันขึ้น นั่นเป็นจิตตานุภาพแห่งเทพเจ้า ส่งเสียงดังครืนครันผนึกกำลังก่อตัวเป็นหลักธรรมอันสูงส่งอันน่าสะเทือนขวัญ เพียงเสี้ยววินาทีราวกับว่าหลักธรรมชำรุดแผ่นนั้นฟื้นคืนชีพ มีจิตตานุภาพแห่งเทพเจ้าลำแสงสีทองเทกระหน่ำลงมาดั่งธารน้ำตก ฝูงชนหวาดผวาจะต่อต้านอิทธิฤทธิ์เช่นนี้ด้วยขั้นถ้ำสวรรค์ได้อย่างไร เหมือนว่ามันเกินขอบเขตไปแล้ว มีเพียงเด็กเหลือขอผู้เดียวที่ร้องเสียงดังว่า ยังไม่บรรลุหากมีปัญญาเจ้าก็บรรลุเสียสิ มิเช่นนั้นสังหารข้าไม่ได้หรอก ภายนอกร่างกายเขาส่งเสียงดังครืนครันภูเขาไฟเก้าลูกปรากฏขึ้นพร้อมกัน ลาวาเกลือกกลิ้งหลั่งไหลไม่ขาดสายราวกับธารน้ำตกปกคลุมเขาไว้มอบพลังปราณแก่เขาอย่างไม่สิ้นสุด อะไรกันเปิดถ้ำสวรรค์เก้าแห่งหรือสำหรับมนุษย์แล้วมีจารึกในตำราโบราณเท่านั้นนี่นา แม้จะได้ยินมานานคาดเดาได้ แต่เมื่อมองเห็นด้วยตาตนเองผู้คนต่างก็สั่นระริก เขาคงเทียบเท่ากับทายาทเทพเจ้าที่ยังมีชีวิตอยู่กระมัง น่ากลัวเหลือเกิน ดาบหักหยุดนอนได้แล้วก็แค่เศษกระดาษใบเดียว ฟาดมันให้แหลกซะ เด็กเหลือขอโวยวาย บนกายเขาปรากฏหลุมหลายแห่งถูกลำแสงสีทองทะลวง แต่เขาก็หาได้กลัวเกรงกลับยิ่งห้าวหาญมากขึ้น หนึ่งเท้ากระทืบดินพุ่งขึ้นฟ้าสูงไปฟันแผ่นยันนั่น ชาวสายฝนต่างอกสั่นขวัญแขวนนี่ยังมีความเที่ยงธรรมอยู่หรือไม่ เด็กเหลือขอคนนี้ทำเกินไปแล้ว แม้แต่หลักธรรมแห่งเทพเจ้าก็กำราบเขาไม่ได้หรือ นี่ไม่ใช่อาวุธล้ำค่าสามัญทั่วไป แต่เป็นหลักธรรมที่เทพเจ้าสลักจิตานุภาพไว้ เหนือกว่าอาวุธล้ำค่าสูงส่งมากมาย แต่กลับถูกสกัดกั้นเช่นนี้ เด็กเหลือขอแข็งแกร่งจนทำให้ผู้คนอยากสาปแช่ง โหดเหี้ยมจนไม่อาจจัดการได้พลุบร่างกายของเด็กเหลือขอมีหลุดเลือดเพิ่มมาอีกหลายแห่ง แต่แววตาของเขากลับแววเวโรจน์ยิ่งขึ้น เนื้อตัวส่องแสงก้าวถ้ำสวรรค์ส่งเสียงดังกึกก้องกลางปีกคุณเผิงจวนจะเหาะเหินแล้ว กินมันกินมันกินมันให้หมด เขาเอะอะโวยวาย ดาบหักในมือระเบิดแสงที่เจิดจ้าที่สุด ฟาดหลักธรรมแห่งเทพเจ้าดั่งพระอาทิตย์กลางนภาอย่างต่อเนื่อง นี่หญิงสาวชุดม่วงที่อยู่ไกลออกไปหมดคำพูด นางมาจากเขาเทพเจ้า บรรพการสถานะสูงศักดิ์จนอธิบายไม่ได้ เหนือกว่าสรรพสิ่งในดินแดนนรกร้าง แต่บัดนี้เมื่อเห็นฉากนี้ก็ตกตะลึงเล็กน้อย เจ้าเด็กนี่บ้าไปแล้วจริงๆ หญิงสาวอาภรณ์สีแดงที่อุ้มหมาป่าตัวหนึ่งยืนอยู่ที่ไกลห่าง ก็ตะลึงงันจนพึมพำเช่นนี้อย่างอดไม่ได้